Big Destination ร่วมกับลีลาวดีฮอลิเดย์จะขอพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจจากไต้หวันครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่าอุตสาหกรรมวัฒนธรรมใช้คำนี้เลยนะ ตรงนี้เป็นนวัตกรรมของหนุ่มสาวรุ่นใหม่ๆที่อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัว
คุณกำลังพูดว่าโปสการ์ดนี่มันคลาสสิกมากไง
นี่ร้านนี้เป็นร้านโปสการ์ดมาหาโปสการ์ดสวยๆ
และที่นี่จะน่าสนใจขนาดไหนตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ หมู่บ้านสุดคูล Shen ji new village ไต้หวัน Shen ji new village เป็นหมู่บ้านที่สร้างขึ้นจากอาคารเก่าในช่วงปีคริสตศักราช 1969 จนกลายมาเป็นศูนย์รวมนักประดิษฐ์และศิลปินมากมาย โดยได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลในช่วงปีคริสตศักราช 2014 จนเกิดเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่เป็นแหล่งค้าขาย งานศิลปะและสิ่งประดิษฐ์มากมาย ในปัจจุบันหมู่บ้านแห่งนี้เริ่มได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว และเริ่มมีนักท่องเที่ยวหมุนเวียนประมาณปีละ 300,000 คน ซึ่งเป็นการสร้างรายได้มากถึงประมาณ 5 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ
คุณผู้ชมครับเรามาจากไทเปใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง เรามาที่เมืองนี้เมืองไทจงคุณผู้ชมครับไทจงนี้ถือว่าเป็นเมืองหนึ่งที่มีความเจริญรุ่งเรืองพอสมควรจะพามาเที่ยวที่นี่ฮะ
ก็เลยกลายเป็นเมือง ที่นี่เขาเรียกอะไรสนใจแล้ว
เขาเรียกเฉินจี้วิลเลจ
โอ้เฉินจี้
นี่เฉินจี้หรือว่า Shen ji new village ประมาณนี้
เป็นหมู่บ้านหอพักเฉินจี้
ตรงนี้เขาเรียกว่าอุตสาหกรรมวัฒนธรรมใช้คำนี้เลยนะตรงนี้เป็นอุตสาหกรรมวัฒนธรรมนะครับเป็นนวัตกรรมของหนุ่มสาวใหม่ๆรุ่นใหม่ๆที่อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัว
โอ้สุดยอด ทำธุรกิจอะไรก็ได้
ทำธุรกิจอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมเกี่ยวข้องกับศิลปะ
วัฒนธรรม
ตรงนี้เขาเลยปรับปรุงหอพักที่มี2ชั้นเนี่ยให้สำหรับแต่ละห้องแต่ละห้อง
อ่าฮะ อ๋อ
ก็จะมีนักเลงศิลปะใช้คำนี้นะจริงๆนักเลงศิลปะเจ้าของงานศิลปะอะไรก็ได้เจ้าของนวัตกรรมใหม่ๆสตาร์ทอัพใหม่ๆนะครับจะมาสร้างเนื้อสร้างตัวเต็มไปที่นี่เลยคุณผู้ชม
ครับ ศิลปะอะไรก็ได้ ครับ
Shen ji new village นับเป็นหนึ่งในต้นแบบของการนำอาคารเก่าที่รกร้างกลับมาปรับปรุงและเอามาใช้ใหม่จนกลายเป็นศูนย์การค้าในรูปแบบของหมู่บ้านและได้รวบรวมเอาคนรักงานศิลป์มารวมตัวกันทั้งที่เป็นสตาร์ทอัพรุ่นใหม่หรือจะเป็นเจ้าของกิจการที่มีงานศิลปะดีๆก็มีเช่นกันซึ่งความสนุกอีกอย่างหนึ่งของที่นี่คือการได้ลุ้นว่าร้านที่เราเปิดเข้าไปจะเป็นร้านเกี่ยวกับอะไรนั่นเองครับ
เดินไปเดินมาก็เห็น
เราต้องเลือกร้านที่ถูกใจสักร้านล่ะครับ
ตึก เดี๋ยวก่อนพี่เอ๋บอกจะไปร้านอะไรทำอะไรร้านทำอะไร
มีทุกแบบอะมีทาน กาแฟมีทานอาหาร
แล้วตอนนี้จะพาผมไปทำอะไรไปไหนอะ
ผมจะพามาที่นี่
ที่ไหนอะ
มารับประทานชาเย็นและในชาเย็นมีอะไรอีก
จริงไหม
จริงระวัง
ก็มีชาเย็นก็ชาไข่มุกไง
ใช่ไม่ใช่ นี่
ดูให้มัน
คือนี่ร้านใหญ่ไหมชาใหญ่มากที่นี่ขายชาเคาน์เตอร์ยาวเหยียด
โอ้โหแค่นี้นะ มีอยู่ประมาณ
นี่ เดี๋ยว
16 ขวดเนี่ยนะ
นี่เดี๋ยว ชานี่จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่พระเอกซะทีเดียว
เคอร์แลนด์เนี่ยนะ
คือเดี๋ยวถ้าจะพาเข้ามาที่นี่แล้วบอกว่าพามาดูกระดาษดูอะไรแปลกๆเดี๋ยวจะไม่เข้ามาก็เลยต้องชวนมาทานชาก่อนคุณนี่รู้
แล้วแบบเดียวแบบมีรอยแบบมีนอนก้น
เหมือนกันเลย
โอ้โห
มันมีแบบนอนกับไม่นอนขออนุญาตหยิบออกมาเลยได้ไหม
เอาเลยเปิดเลย
อวดคุณผู้ชมหน่อย
เอาเปิดเลย
ตึง จะอวดว่าเอ้ยโอ้โหดื่มเลย <laughs> ดื่มเลยเหรอ
โอ้โหพี่เอ๋
จะอวดว่านี่ปกติคุณผู้ชมรบกวนสังเกตนิดนึงว่าตัวชาเนี่ยเขายังอยู่ตรงนี้ครบเลยนะครับอยู่ครบเลยนะขอบคุณครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับ
อยู่ครบ
อยู่ครบเลยเพราะ
เพราะว่าเขาใส่ในถุงแล้วนี่ก็เป็นชาแบบชงเย็น
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
ชงเย็นชงเย็นคุณผู้ชมนี่คือชาแบบที่ชงเย็นนะครับหมายถึงว่าไม่ผ่านน้ำร้อนเลยเอาน้ำเย็นเนี่ยใส่ชาไปแช่มันดื้อๆแล้วก็ปล่อยให้เขา
แบบ
ปล่อยรสชาติออกมาในน้ำนี่เองแล้วโดยที่ไม่มีน้ำร้อนมาเกี่ยวเลย
จนกว่าเขาจะจมลงมา จนกว่าเขาจะจมลงมา
ใช่อย่างน้อยก็เข้ามาร้อนๆก็เปิดนี่ดื่มเปิดชาเย็นดื่มชาแช่ 6-8 ชั่วโมงดื่มแล้วก็เดินดูเจ้าโปสการ์ดสวยๆ
คุณพูดคำว่าโปสการ์ดเนี่ยทำให้รู้ผมแก่ขึ้นเยอะเลยนะเพราะว่ามันหายไปจากโลกนี้นานมากเดี๋ยวนี้เขียนทางไลน์
โปสการ์ดสวยๆ เขียนทั้งไลน์
ทางโทรศัพท์ส่งทางไลน์
ส่งอีเมลส่งไลน์ส่งอินสตาแกรม
มันไม่คลาสสิกแล้วคุณกำลังพูดว่าโปสการ์ดนี่มันคลาสสิกมากไง
นี่ร้านนี้เป็นร้านโปสการ์ดมาหาโปสการ์ดสวยๆ
ทำไมไม่บอกแต่แรกบอกมาหาอะไรดื่ม
ต้องบอกงี้ว่าโพส
อยากจะมามากกว่าไปดื่มชาอีก
จริงปะ จริงปะ
ผมอยากดูโอ้โหดูดิ
เนี่ยคุณผู้ชม นี่คือหนึ่งในอุตสาหกรรมวัฒนธรรมคุณผู้ชมครับนี่เป็นไงเป็นยังเป็นวัฒนธรรมเก่าแก่ที่เขาอนุรักษ์ไว้
โอ้ชอบมากเลยนี่ที่พี่เอ๋บอกอุตสาหกรรมวัฒนธรรม
แล้วก็เปิดเป็น ร้านแบบนี้นะฮะมีชา
โอ้โห
มีโอ้โหมีโปสการ์ดสวยๆสวยจริงๆนะมีงานศิลปะ
แล้วคุณต้องทำเรื่องเสนอนะ
ครับ
รัฐบาลเห็นว่าดีเนี่ยถึงอนุญาต
ใช่ถึงจะเข้ามาได้
ให้คุณมาทำตรงนี้ค่ะแล้วรัฐบาลช่วยสนับสนุนด้วยนะ
ครับ ใช่
โอ้โหสุดยอดดูดิ
แล้วถ้าไม่คุณผู้ชมถ้าไม่อยากยุ่งมากอยาก
อุ้ย
slow life มาวันธรรมดาแบบเราเนี่ยถ้ามาเสาร์อาทิตย์รับรองได้ว่าในนี้เต็มไปหมดวัยรุ่นอย่างเราเนี่ยจะเยอะมาก
ผมก็ใช่รุ่นเราหรือรุ่นกระต่อก็ชอบมาก
นี่ ครับจะมี
โอ้โห แล้วนี่อาจจะเป็นแบบเราจะเห็นแบบอย่าง
ครับ
สมัยเนี่ยเราจะเห็นแบบนานๆจะโผล่มาทีจากหน่วยงานหรือองค์กรใหญ่ๆอย่างเช่นยูนิเซฟบ้างอย่างตรงนั้นบ้างเนี่ยเป็นง่ายๆเลย
ครับ ครับ นี่เป็นการค้าแท้ๆเลยนะฮะเป็นการค้าแท้ๆเลยที่ทำขึ้นมาเพื่อจะจำหน่ายนะครับมีชิ้นงานที่ดู
อาร์ตแท้ๆเลย
มีความตั้งใจมากต้องเรียนแบบนี้คุณผู้ชมตั้งใจทีเดียว
แล้ว เราหาล็อกเกอร์แล้วเราฝาก ของไว้ก่อนไหม
อันนี้ไม่ใช่ฮะอันนี้เป็นตกแต่งไว้เฉยๆครับ
ฮะไม่ใช่นะไม่ได้ตกแต่งนะ
อันนี้ปกติเป็นตู้จดหมายนะครับ
เราส่งจดหมายได้ไหม
ตู้จดหมายเนี่ยตู้จดหมายนี่ก็คือสำหรับหอพักนี่ทั้งหอพักคุณผู้ชมครับแต่เขาเปลี่ยนมาเป็น Time Capsule Drawer นี่เขาก็เปลี่ยนเป็นชื่อเป็นอะไรไปเรียบร้อยประมาณนั้นนี่น่ารักทีเดียว
Time capsule
นี่
Back to the Future.
โอ้โห